เอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกครั้งที่ 22 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤศจิกายน ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ พร้อมเรียกความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
การประชุมเอเปกภายใต้หัวข้อการสร้างอนาคตด้วยความเป็นหุ้นส่วนในเอเชียแปซิฟิกในปีนี้มีความสำคัญเนื่องจากครบรอบ 25 ปีของการก่อตั้งเอเปกโดยจะเป็นการหารืออย่างไม่เป็นทางการระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่จะได้แลกเปลี่ยนทัศนะและแสดงวิสัยทัศน์พร้อมหารือใน 3 ประเด็นประกอบด้วยการก้าวสู่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาค การส่งเสริมการพัฒนาอย่างมีนวัตกรรม การปฏิรูปเศรษฐกิจและการเจริญเติบโต รวมทั้งการเสริมสร้างความเชื่อมโยงอย่างครอบคลุม และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลไทย ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ร่วมหารือทวิภาคีกับนายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีจีน ก่อนที่ช่วงค่ำวันนี้จะร่วมหารือทวิภาคีกับนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน และพบปะผู้บริหารระดับสูงของวิสาหกิจจีนและภาคเอกชนจีน อาทิบริษัทหัวเว่ย บริษัท Power China ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะหารือทวิภาคีกับนายปีเตอร์โอนิล นายกรัฐมนตรีปาปัวนิวกินี และนายเบนิกโน อากิโนที่ 3 ประธานาธิบดีแห่งฟิลิปปินส์ เพื่อกระชับความสัมพันธ์รวมทั้งหารือระหว่างผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกหรือ ABAC ตลอดจนการพบปะกับชุมชนคนไทยในกรุงปักกิ่ง และหารือร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของวิสาหกิจและเอกชนทั้งจีนและต่างประเทศ ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสดีที่ผู้นำได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้แทนภาคเอกชนจากเขตเศรษฐกิจเอเปกพร้อมความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยด้วย โดยที่ประชุมเอเปกจะให้การรับรองปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 22 ซึ่งผลักดันการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคไปสู่การค้าและการลงทุนที่เปิดเสรี พัฒนาห่วงโซ่คุณค่าโลกและความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทาน การเสริมสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการ โดยให้ความช่วยเหลือเขตเศรษฐกิจที่กำลังพัฒนาเพื่อลดช่องว่างทางการพัฒนา รวมทั้งการส่งเสริมการเจริญเติบโตอย่างมีนวัตกรรม ที่เน้นการเผยแพร่สร้างประโยชน์ทางการค้า และคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา นอกจากนี้ที่ประชุมจะให้การรับรองร่างถ้อยแถลงเนื่องในโอกาสก่อตั้งเอเปกครบ 25 ปี ที่เน้นย้ำเจตนารมณ์ทางการเมืองและความมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานให้เป็นรูปธรรม โดยเฉพาะการสร้างความสงบสุขมั่นคงและการพัฒนาในภูมิภาค และให้ความสำคัญกับการผลักดันจัดตั้งเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกให้แล้วเสร็จในปี 2568 รวมทั้งร่างถ้อยแถลงร่วมของรัฐมนตรีเอเปกครั้งที่ 26 ตลอดจนเอกสารข้อเสนอแนะในความร่วมมือด้านต่างๆของเอเปกรวม 14 ฉบับด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน